เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคาร มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดอาคารสิริโรจนาทร หมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งความเอื้ออาทรอันรุ่งเรืองและเป็นมงคล และได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่ชื่ออาคารโดยเป็นอาคาร สาม ชั้นประกอบด้วยอาคารเรียน หอนอน และห้องกิจกรรมเพื่อฝึกทักษะ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาของศูนย์ฝึกอาชีพปัญญาคารและห้องต่างๆ อาทิ ห้องเรียนกศน ห้องฝึกพูด ห้องกระตุ้นพัฒนาการ ห้องงานศิลปะบำบัด ห้องออกกำลังกาย และห้องฝึกอาชีพทำขนมอบขนมไทย ศูนย์นี้ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เพื่อให้บุคคลปัญญาอ่อนระดับเรียนได้อายุ สิบหก ปีขึ้นไป เข้ามาฝึกอาชีพ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จัดการเรียนการสอนครบวงจร ทั้งฝึกพูดกระตุ้นพัฒนาการ ฝึกทักษะทางสังคม และทักษะพื้นฐานการทำงาน เป็นสถานที่ฟื้นฟูและพัฒนาสมรรถภาพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต แก่ผู้พิการทางสติปัญญา ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ เช่นเดียวกับคนปกติ ส่งเสริมให้มีอาชีพช่วยตนเองได้ ลดภาระของครอบครัวและสังคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมูลนิธิได้จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติด้วยการสร้างศูนย์แห่งนี้ขึ้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานนามอาคารว่าปัญญาคาร หมายถึงอาคารแห่งปัญญา ปัจจุบันมีเด็กและผู้พิการทางสติปัญญาอายุ สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเข้ารับการพัฒนาและฝึกอาชีพ หกสิบห้า คน เป็นนักเรียนประจำ สี่สิบ คน และไปกลับ ยี่สิบห้า คน ที่ผ่านมาผู้พิการทางสติปัญญาได้รับการฝึกต่างๆ จนได้รับการจ้างงาน เช่น เป็นบาริสต้าในร้านปัญญาคาเฟ่ ร้านกาแฟภายในศูนย์ นอกจากนี้มีการฝึกอาชีพ เช่น ซ่อมเปลี่ยนยางจักรยาน ถอพรมเช็ดเท้า งานต่อท่อ ทำสีเคลือบผิวกล่องทิชชู่ และมีสวนเกษตรปัญญาคาร ซึ่งเป็นห้องเรียนธรรมชาติผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้ได้เรียนรู้ฝึกทักษะการเกษตร อาทิ การเพาะเห็ด ปลูกพืชผักสวนครัว และผักสลัดอินทรีย์